รักฉันทำไม รักฉันทำไม เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันเลย ไปด้วยกันแล้วมันห่วยถ้าฉันทำให้เธอป่วยเธอก็ช่วยเอาใจเธอคืนกลับไปสักที รักฉันทำไม รักฉันทำไม ทำเพื่อเธอเท่าไรเธอบอกยังดูไม่ดีจะให้เป็นเหมือนคนนั้นจะให้เธอเหมือนคนนี้เธอจะชอบอย่างนี้เอาสิรักเขาได้เลยรักฉันทำไม
เทใจทั้งใจไปให้เธอหมด มากขึ้นน้อยลงคงไม่ได้แล้ว รักเธอได้เท่าเดิม จะลงรักเธอ
แต่เธอไม่เป็นอีกคน
ที่ร่มเย็นเธอ
รู้ว่าฉันไม่ใช่คน
ที่เธอจะมาละ ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนไหมเธอมีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอ
ฉันจะไม่เป็นทางออกให้ฉันไม่มีทางออกและฉันจะลองไปบอกรักเธอ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนที่เหมือนเธอแค่คอยฉันจะพูดว่า love you
ฉันจะไม่เป็นทางออกให้ฉันไม่มีทางออกฉันคงจะมีความสุขนะดู
เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกตกใจแค่ของสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับเมืองกรุงถ้าเด็กชอบหลอกลุงอะลุงบอกจะทำยังไง เที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดพอไม่มีกระตังก็ยังชอบกระจุยกระจายอะเจ้าเลยอะเจ้าเลยฉันเลยไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย ฉันเลยไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย ฉันเลยไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย ฉันเลยไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
Enjoy myself. I like it.
อ๋อ ช่างเป็นหมวกที่สร้างสรรค์จริงๆเลยเหมาะกับงานปาร์ตี้หมวกจริงๆพอพวกเขาเห็นหมวกนะจะต้องตกใจแน่เลย ดีมากดีมาก ฮะ3 ทุ่มแล้วก็ถึงเวลาเริ่มงาน ทำไมพวกเขายังไม่มากันนะเนี่ย สงสัยหาหมวกเลิศๆไม่ได้มั้ง ให้เวลาอีกแล้วกัน
ถอยถอย ถอย ถอยเฮ้ยห่างห่างห่างเฮ้ยห่างห่างห่างไอ้แยกแม่ห่างเฮ้ยห่างกูไอ้แยกแม่ไอ้ห่าง ไอ้
มึงโวยวายอะไรมึงวะ
กูตะโกนลั่นเลยบอกห่างห่างมึงได้ยินเหรอ
อ้าวห่างกูก็ถอยดิ
ไอ้สักไม่ใช่ห่างมันนะมึงรู้สิไอ้สักทัดตะขี้แตกเลย กูรักมากรักยิ่งกว่าลูกอีก ขี้แตกเลยมึงเป่าตุกเลยห่างเลยมึงเป่าให้ห่างกูฟื้นเลย
จะเป่าตูดได้ไงก็ขี้มันแตก
มึงเป่าทั้งขี้เลย
ไม่อยู่กับเธอ
เธอจะไปอยู่ไหน
ฉันจะไปวัดชี
ตกลงเธอจะไปไหนกันแน่
วัดชีรู้จักวัดชีไหมใส่เสื้อสีขาวนะนั่งสมาธิไม่มีผม
เออ โอ
อันนี้นะคือวัดชีรู้จักแม่ชีถ้าภาษาไทยเขาจะเรียกแม่ชี
้ โอ้โห
เข้าใจไหมอันนี้อธิบายชัดจริงเลย
เออเข้าใจละ เออชัดเจนชัดเจนเธอเป็นคนเก่งมากฉันอาจจะโง่เองก็ได้
น่าจะเข้าใจ ไม่ใช่เก่งฉันเป็นคนพูดไทยไม่ใช่แต่บางทีต้องพูดหลายครั้งคุณถึงเข้าใจ
มันทำหน้าแบบเหมือนมันจะบอกว่าแบบ ก็ไม่รู้สินะ หน้ามันบอกอย่างเงี้ยไม่ได้ยินคำเราแต่แบบ ก็ไม่รู้สินะ ผมเกลียดหน้าอย่างงี้มากเลย อยากนั่งมอไซค์ไปดักป้ายหน้าแม่ง มาลงมาตบหน้าแม่ง
รักฉันทำไม รักฉันทำไม เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันเลย ไปด้วยกันแล้วมันห่วยถ้าฉันทำให้เธอป่วยเธอก็ช่วยเอาใจเธอคืนเข้าไปสักที รักฉันทำไม